เช้ามาดูเช้ามาดูดูวูดดี้เช้ามาดูเช้ามาดูดูวูดดี้เช้าดูวูดดี้
สกอตคอลลาเจน คิว เท็น เสน่ห์อีกระดับ งาน Luxury Festival มหกรรมของใช้ของเศรษฐีครั้งที่สอง
โอ้ ครัวโอเวอร์มาแล้วเลยฮะต้องขอบอกว่าวันนี้กรี๊ดกันมากเป็นพิเศษเพราะนอกจากจะมีผมและมาดามตวงแล้วเรามีเชฟสุดพิเศษของเราอยู่กับเราด้วยนะฮะคุณกันเดอะสตาร์นั่นเองนะฮะ มาดูกันดีกว่าว่าไข่ของกันจะเป็นยังไงในเช้าวันนี้นะครับ
เฮ้ยไม่ใช่ครับ
ไข่นี่ไข่นี่
ไข่
วันนี้เนี่ยจะมาโชว์เรื่องของไข่สดและไข่ไม่สด
ครับ
อ่า
น้องกันเคยเคยดูไหมคะ
ไม่ทราบเลยครับว่าต้องเลือกยังไงครับ
โอเค อันนี้นะคะ
ครับ
จงหย่อนลงน้ำ
ครับ
อ่า
ลองดูไข่ว่าไข่มันตั้งหรือไข่มันนอน
ไข่ไข่กันตั้งหรือนอนครับ
ไข่ หมายถึงไข่ที่เคยต้มใช่ไหมฮะ
ไข่น่ะเนี่ย
ไข่
อ๋อ
ตั้งหรือนอน
เนี่ยเนี่ย
นอนครับ
นอนแปลว่าอะไรมาดาม
เอานอนแปลว่าไข่สด
แปลว่าไข่สด
ใช่
นะครับ
อ๋อ
ส่วนอันนี้
ครับ
ปึ้งเป็นไงไข่
ตั้ง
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 แปลว่า
แปลว่าเก่าแล้ว
อ่าลอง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 
เก่าแล้วก็อร่อยกว่าสิครับ
ฮะ
มันก็เหมือนไวน์ครับเวลาที่
เก่าแล้วก็ไม่ไม่ใช่สินี่มันไข่ไม่ใช่ไวน์นี่คือไข่ที่สดใช่ไหมครับ
อ๋อไม่เออ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเกิดลองดูนะถ้าเกิดว่าไม่สดมันจะสภาพมันจะประมาณนี้ลองเปรียบเทียบดูนะครับเพราะหลายๆคนเนี่ยเวลาไปที่ร้านเนี่ยจะไม่รู้ไงว่าจะโดนหลอกหรือเปล่า
เออ
เห็นไหม
ดูสิเห็นไหมสภาพมันต่างกันเลย
อันนี้ไข่แดงจะแบนใช่ไหมคะอันนี้ไข่แบนจะเออไข่แดงจะนูน
ครับ
ใช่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 
กลม
อ่า
และจริงๆถ้าถ้าเห็นเอ่อพอดีนี่เป็นสีขาวจะเห็นไข่ขาวเนี่ยค่ะมันจะโอบอุ้มของไข่แดงอยู่แต่อันนี้เนี่ยไข่ขาวจะเป็นลักษณะเป็นน้ำไปเลย
ครับ อืม ครับ นั่นก็คือเทคนิคในการดูก่อนที่คุณจะไปซื้อถ้าเกิดว่าร้านเนี่ยเขาขายไข่ไม่สดคราวหน้าก็ไม่ต้องไปซื้อร้านนั้นถูกไหมฮะเอาละครับเทคนิคในการทอดไข่วันนี้ครับตื่นเต้นมากเพราะว่าหลายๆคนเข้าใจว่าการทอดไข่เนี่ยโดยเฉพาะไข่เจียวเนี่ยนะฮะให้
ใช่ ถูกต้องค่ะ อ่ะ
ครับ
มันฟูเนี่ยคือต้องทำยังไงครับคุณกัน
ก็เรามีไข่ไว้ห้าฟองเสร็จแล้วเราก็ปรุงรสตามปกติเราก็
ครับผม
อ่า
คือใส่ด้วยความเค็มก็คือใส่น้ำปลา
ครับ
นะคะ
เมื่อกี้อย่างที่บอกไว้มาดามคือหลายคนเข้าใจว่าต้องบีบมะนาวใช่ไหมแล้วแล้วแล้วไข่มันจะฟู
อ๋อ มันคงมันคงเป็นความเชื่อมั้งคะแต่ว่า
คือทำไมคนถึงเข้าใจว่าบีบมะนาวแล้วมันจะฟูครับเพราะว่า
คงเอ่อน่าจะบอกว่า
แล้วใส่นมใส่นมอะไรพวกนี้
บอกปฏิกิริยาอะไร ไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นเหรอครับ
ค่ะ โอ เคอันนี้พริกไทยนะคะ
อืม
ครับ
เยอะไปหน่อย
โอ้
โอ
ตีเลยตี้เลย
อาตียังไงดีครับตีให้มัน เป็น
แต่แดดแต่
แต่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 
แดดแดด เพลงอะไรนะเวียงเอาเวียง
จะเวียงก็แล้วถ้าเธอเธอใจใจ
อ่า ถ้าร้องเพลงเหวี่ยงแล้วจะทำให้ไข่อร่อยกว่าเดิมเนี่ยก็ควรจะร้องเพลงเหวี่ยงนะ
ครับ
ตอนนี้น้ำมันเราร้อนจัดแล้วนะคะคุณวุฒิอยากรู้ไหมว่าน้ำหน้าน้ำมันร้อนจัดๆอย่างนี้เนี่ย
ครับ ครับ ครับ
อุณหภูมิเท่าไหร่
เท่าไหร่ครับมาดามครับ
คิดว่าประมาณสองร้อยองศาเราลองวัดดู
ครับ
ตอนนี้อยู่ที่สองร้อยห้าองศา
สองร้อยห้าองศาลงไปอาบน้ำเล่นไหมครับ
นะคะอยากให้
จะดีเหรอครับ
อ่าสองร้อยห้าองศาด้วย
ระวังไข่สุกอะค่ะ เราลองดูนะคะ เราลองดูว่าตอนนี้เนี่ยน้ำน้ำมันตอนนี้พอดีที่บ้านคุณผู้ชมอาจจะไม่มีเทอร์โมมิเตอร์
เข้ามาดาม ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราดูสังเกตจากน้ำมันควันขึ้นฉุยเลย
ครับ
นะคะวิธีทำก็คือเราจะเทไข่ตอนนี้ทุกคน ระวัง
ครับ
เทไข่ลงไปแล้วเนี่ยเราจะปล่อยไม่ทำอะไรเลยแล้วก็ค่อยๆ
ครับ
แง้มมาดู
โอ้โห
โอ้
ดูน่ากินมากโอ้ โอ้โห โอ้โห โอ้โหอย่างกับสายไหมเนี่ยโอ้โห
ฟูไหม
ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นไข่กันมาก่อนเลยใช่ไหมเนี่ยไม่เคยเห็นไข่กันมาก่อนเลยเนี่ย
ฟูไหม
โอ้โหฟูมากโอ้โหฟูมากครับ
นะคะทีนี้โดยปกติแล้วที่ทำที่บ้านเนี่ยพอคนเห็นไข่กลับไปกลับมากลับไปกลับมาเป็นไงไข่แบนไข่ไม่ฟู
ครับ อ่า
คุณแม่คุณแม่มาดูไว้นี่จะได้ทำให้กันกิน
ปกติคนชอบพลิกไปพลิกมาไงมาดาม
ใช
ค่รับ
เพราะฉะนั้นแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราจะยังไม่กลับนะคะเราจะทิ้งไว้อย่างนี้แป๊บหนึ่งนี้เราจะมาดูเรื่องของการเก็บไข่วูดดี้เก็บไข่เป็นปะ
ครับ ครับ เก็บเป็นฮะ
<laughs> เก็บยังไงบอกมาเก็บยังไงฮะ
ก็ ก็เก็บในที่ที่มันไม่ชื้น
โอ้ถูกต้อง
ใช่ไหม
ถูกต้อง
อ้าวในตู้เย็นเปล่าในตู้เย็นอ่า
ถูกต้อง วิธีเก็บไข่ก็คือว่าเวลาที่ซื้อไข่มาจากตลาดหรือว่าซื้อจากซูเปอร์มาร์เก็ต
ครับ ครับ
ถ้ามี packaging ของซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยเขาก็จะมีกล่องที่ใส่ไข่แล้วก็มีฝาปิดแต่จริงๆแล้วกล่องอันนั้นเนี่ยมันมันปิดอย่างไม่ไม่ไม่มิดอะค่ะเราควรที่เอาไข่เนี่ยใส่ในกล่องทัพเปอร์แวร์ปิดฝาให้เรียบร้อยแล้วก็เข้าตู้เย็น
ครับ ครับ อ๋อ อ๋อ
อันนั้นเนี่ยจะอยู่ได้อีกสองอาทิตย์
มันจะสดกว่า อยู่ได้สองที่เลย
อีกสองอาทิตย์ใช่
โอ้พวกคนเข้าใจก็แค่เอาไข่ไปไว้ในตู้เย็นก็จบ
ไม่ค่ะเพราะบางทีใส่ไอ้ที่ข้างตู้เย็นมันจะมีใส่ใส่อันนั้นยังไม่ได้เนื่องจากอะไรทราบไหม
นะครับ เนื่องจาก
เนื่องจากว่าความชื้นเนี่ยมันจะระเหยออกจากไข่ไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นไข่ก็จะมีน้ำน้อยแล้วก็ความชื้นน้อยก็จะทำให้ไข่เนี่ยเสียเร็ว
ครับ โอ้มาดามตวงนี่เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องไข่จริงๆนะครับใครที่สงสัยเรื่องไข่ถามมาดามตวงได้นะครับมาดามหลายๆคนทางบ้านเนี่ยอาจจะเข้าใจว่าไอ้ทอดกระทะเป็นแบนแหละนะมันจะทำให้ไข่นี่ฟูแล้วมันไม่ใช่ใช่ไหมมันต้องเป็นหม้อเหรอครับ
อ๋อ ไม่ใช่ ใช่ค่ะคือถ้าเราใช้หม้อเนี่ยเออมันจะคุมเรื่องของเชฟของไข่ได้ใช่ไหมคะไข่เราจะกลม
ครับ ทรงของไข่
ใช่
ครับ
ทีนี้ เราแงะแงะดูตอนนี้ข้างหนึ่งได้แล้วเราก็จะพลิกกลับปึ้ม
ครับ โอ้ ใช้อะไรพลิกกลับฮะ
เป็นไง กระชอนค่ะ
แค่นั้นเองเลย
กระชอนก็ต้องสองมือนะคะก็คือมือหนึ่งเนี่ยตักขึ้นมาแล้วก็ใส่กระชอนแล้วก็อีกอันหนึ่งก็ลงไป
ครับ ครับ หลายคนจะถามว่าเล็กกินอย่างเงี้ยน้ำมันเยอะแบบนี้มันไม่อ้วนเหรอครับมาดาม
ฮะมีมีคติอะไรจะบอกได้ไหม
คือ
คนจะงามงามน้ำใจใช่น้ำหนัก
อ่า
คนจะรัก
เดี๋ยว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 ยังไม่จบ ยังไม่จบยังไม่จบยังไม่จบ
คนจะรักรักที่ใจใช่ท่อนแขน
อ่า
คนจะสวย สวยที่ ใจใช่อกแบน
อ่
อวบที่แขนใหญ่ที่ขา ไม่เคยแคร์
โอ้โหสุดยอดจริง
แฟนคลับแฟนคลับผมคิดทุกคนเลยแสดงว่าเป็นอย่างนั้นหมดเลย
เป็นอย่างที่เขาว่าไว้จริงๆ
ถูกโดนโดนไหมโดนไหมโดนนะโดนนะ
ไข่น่ากินมาก
ครับ
โอ้โหเป็นไข่เจียวที่ไม่ได้เห็นที่ที่ได้โอ้โหในรอบหลายเดือนแล้ว
คืออันนี้นี่เราไม่ต้องห่วงอุณหภูมิเลยนะครับ
ครับ
ไม่ต้องเลยค่ะไฟแรงสุด
คือผมนี่ปุ๊บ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 อย่างนี้เลยเวลาแบบทอดกระทะอย่างเงี้ยครับ
ทีนี้ตอนที่ตอนที่ทอดเสร็จปุ๊บเนี่ยเราต้องออกมาให้ออกมาสะเด็ดน้ำมันนานไหมครับ
กลัวไหมครับ
ไม่นานนะคะ
นะฮะ
ปึ๊บเสร็จแล้ว
โอ้
เป็นไงล่ะคะ
สุดยอดมากฟูมากครับมาดามตวงครับ สุดยอดจริงๆเลยแม่นี่ถ้ารายการเราขาดมาดามไปนี่แย่เลยนะฮะ
ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาทานข้าวเลยยัง
เดี๋ยวเราต้องพักโฆษณาแล้วนะมาดามเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาทานกันดีกว่าก่อนที่จะเข้าโฆษณาอีกหนึ่งคำใบ้ดีกว่ากับทายซี่แขนใครเอ่ยนะครับเธอคนนี้ชนะใจคนทั่วโลกด้วยการไหว้มาแล้วนะฮะกันยังไม่รู้ใช่ไหม
โอเค
ครับผม
มาดามรู้ไหมเอ่ยว่าน่าจะเป็นใคร
ไม่ทราบเลยค่ะ
เอาดีกว่าช่วงหน้าเราจะกลับมาเฉลยว่าเธอคนนี้เป็นใครและเราจะลองมาชิมนะฮะไข่ที่แสนจะฟูฟูของมาดามตวงครับพักกันแป๊บหนึ่งครับ